lnazuma เรียกเป็นโกครับสเก็ตสปสิบสามครับต่อจาก part สองครับ ตอนนี้ครับเราก็ไอ้นี่ครับทีมเอลฟาสู้กับทีมเบต้าสู้กับทีมซานะ หืม อยากจะรู้กันว่าทีมไหนจะชนะนะผมว่าทีมซานะต้องแพ้แต่มันก็มีสิทธิ์ชนะนะครับ เพราะโกทีมเบต้าก็กากเหลือล้น ทีมซานะก็กากเหลือล้นแต่นักเตะซานะก็เก่งเหลือล้น โอ้โหมันจะจะได้ภาคมันในวันนี้ ทีมนักเตะเบต้าก็เก่งเหลือล้น เป็น พุคาตา ไอ้พวกนี้ผมดูมาแล้ว ไอ้นี่มันมิกซี่แม็กอยู่เป็นโซโซ่ครับตัวเองผมขาวอะ แบงค์นำตัวเองไม่ไม่ไม่โกทำอะไรอยู่ ในหนังเขาบอกว่าไอ้ทีมซานะไงกำจัดทีมเบต้าได้ตั้งหลายศูนย์ ถ้ารับ ถ้ารับอะไรศูนย์ถ้ารับศูนย์เจ็ด นะ นี่ไง นี่ไง <coughs> โดนนำไปแล้วครับหนึ่งศูนย์ ถ้ารับลูกบอลศูนย์เจ็ดใช่ป่ะเติม เป็นว่าชาร์จหนึ่งสอง เอาตามสักทีดิเออ เอาสิ อ้าวพุทโธ เอาฟิจิคอมมานโด ไอเซโนวันสปินเนอร์ชูโช เฮ้ยดับเบิลช็อตดิเออ มาเนี่ย เห็นไหมโกซานะก็กากเหลือล้นถ้าสู้กับพวกใส่เกาะ ใช่ไหม เห็นไหม แต่ทีมซานะเนี่ยอย่าอย่ายุ่งกับซานะบ่อยครับต้องรอให้ซานะเอ้ยห้ามให้ซานะออกจาก mix เด็ดขาด เออดิ เออถ้าซานะอ้าวซานะโอ้มันจะออกจาก mix ทำไม อ้าวเฮ้ยโดนซานะเลย ข้ามเหมือนกันทุกคนเลยเหรอ เออใช่ดิไอทีมที่มันแบบไอทีมนั้นที่มันชอบใช้สเก็ตบอร์ดลอยฟ้าเออทีมซานะชอบใช้ นี่ไม่ผ่านเนี่ย เป็นท่าลูกบอลแล้วก็หมุนติ้วติ้วติ้วใช่ไหมเออ อันนี้ไงเอาลืมอ่านชื่อเลย จะพา นี่ไงกระโดดมีสเก็ตบอร์ดอยู่ตรงเท้า โตที่แล้วโตนะ อะไรทีมโลโกโก้สู้กับทีม lnazuma เจแปนผมไปเล่นมาแต่ขี้เกียจอ่าน พ่อดูชื่อมันดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก๊อปปี้ท่ากันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อย่ายุ่งกับเบต้าเลย เบต้ามันจะดีมันก็ดีมันก็ดีเลยครับมันจะโกรธมันก็โกรธเลยอ่ะ อืม มันไงมันโกรธละ อื เขามันเด double shot เดี๋ยว double shot อะ อะไรอะตั้งชื่อเองได้ไหมท่านี้ผมลืมอะไฟฟ้าลูกบอลดำยา เออตาย เย่ เย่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  เก็บผ้าแล้วเก็บผ้า อะไรนะโอ้มันจะแย่งเออแย่งแย่งเออแย่ง เฮ้ยขโมยมาจากโทบิทากะนี่มาขโมยขโมยท่าชัดๆเลย ขโมยมาจากโทบิทากะ เราก็มามั่งท่าเดิมครับ โอ้นี่โซศูนย์สามท่าแย่งบอลศูนย์สาม เออท่าแล้วบอลศูนย์จิต แล้วก็อะไรอาเทน่าใส่เกาะแล้วก็เนี่ยถ้ายิงลูกบอลศูนย์ศูนย์นะของมันไม่รู้จำอะไรไม่ผ่านเราไปเลย ใส่เกาะ ถ้ายิงลูกบอลศูนย์สิบสามวันนี้จำได้เลย แต่ฟิตไว้แม่ง อืม บอกพวกแกทำอะไรกันอยู่ไม่ไม่รับลูกบอลเลย เออ คือดึคือดึชัตเตอร์ ผมชอบท่าของโลโก้มาคนที่มันเตี้ยๆมันท่าแรกมันคือดึคือดึชัต มันกากกว่าทอร์นาโดอาคีอีกนะครับผมบอกไว้ โอ้ยไม่มีใครพร้อมเลยเอ้ยเมื่อกี้ได้ข่าวเอ้ยไอ้ไอ้ เอ้ย เมื่อกี้อะไร สักถูกมันพูดได้ไงมันใส่หน้ากาก ไม่ห้ามให้คนนี้ยิงคนนี้คือคนต้องห้าม เออโกยังมีพลังเหลือล้นโกนี่มันน่าจะออกมาเตะได้ทุกคนนะมันถึงจะ ท่าเดิม พูดว่าอะไรหัวที่คือดือคือดูตู มามาตุยมาตุยมาตุยตูด มันตัดผมทรงอะไรกันมามากมายเนี่ยโอ้ย อ้าว หลับเลยเอลฟ่าไม่เคยพร้อมยิงไปเมื่อกี้นี่มันจะพอเอ้ยคนนี้ไม่รู้จักเลยอย่างนี้เอ้ยมันมีท่าเลย ไม่รู้จักนะคนนั้น เอ้ยท่าอะไรอ่ะ โอ้โหเลียนแบบ วี ทู Spider วี ทู ว้าวโอ้โหเอ้ยขโมยมาจากเดซัสนู่นมา ว่าแต่มันรับได้ไงวะ คุณลองไปเล่นจริงๆกับเดสามเดสามมันยังรับไม่ได้เลยนะเว้ยจะ โหงกำลังสวย โตนะ เป็นท่านี้ผมจะเลี้ยงหลบนะครับท่าเนี่ย ไม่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  ไม่ไม่ไม่เออโชคดีนะแกไม่มีมันโชคโอ้โห ผมว่าโอ้มันเอาจอบอะไรไปขุดหินนะ เออไปขุดเออสนามมันทำจากดิน ถ้ารับลูกบอลศูนย์เจ็ด รับไม่ได้ กูจะเช่งทำไมเป็นจริงไง โถย ผมบอกแล้วผมชอบตัดเออ มันไม่ตัดอะ ตัดคอ เออแอลฟ้างพอดีไง ใช่ใช่ใช่รวมท่าประสานดีไหมเนาะใช้ท่าประสานดีไหมเนาะไม่ดี ท่ายิงลูกบอลศูนย์สามแต่ชื่อเซสสอด ว้าวฮู้ต่อแน่นอน เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านี้มันเผ่าพันธุ์กาก สไลด์ไม่ได้ไม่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 เออเบต้า เบต้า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  ถ้ายิงลูกบอลศูนย์เจ็ด double shot อ่ะ เออโชคดีไม่ใช่โบโมฮูต่อ สารนกคัตท่าเออลูกบอลก็ขาดนี่ มันก็ซ่อมใหม่ได้ เออขณะที่ลูกบอลขาดควรไปเล่นกับทีมเนี้ย <coughs> มาทีท่าเดิมนะเอาไม่ใช่ เอามันต้องพูดศูนย์หกศูนย์เจ็ดด้วยทำไมอะ โปรโตคอลโอเมก้าชื่อนี้เออถ้าจำชื่อได้ไปพูดทีมเบต้าทีมซานะจำไม่ไม่ไม่ โทเบทากาเครื่องดูดอากาศผมได้ยินอย่างนั้นอะในภาคโอเกอร์เหมือนเดิมอะ เครื่องดูดอากาศ ทีมโอเกอร์มาตั้งแต่สู้กับทีมโลโกโก้เสร็จแล้วนะครับ เฮ้ยไม่เมื่อกี้มันกระตุก กระตุกเอ้ยเอ้ยมัน ไม่ เออแต่ยังดีนะ ไอซานะได้ไม่ต้องยิงไงใส่เกาะเออซานะไม่ใส่เกาะเข้าใจไหม อ่ะเดิมมั้ง ถ้าคำสั่งแย่งบอลศูนย์สาม แต่ฟินเนดับเป็นชอน ยิงต่องู วี ทู เอ้ย ไอคนนี้มีไทเกอร์ไดไม่ใช่เหรอคนอ้าวเดี๋ยวยิงยิงยิง ส่งให้คนหนึ่งไม่ใช่ เออเมื่อกี้ผมจะพูดอะไรลืมบทเลยเว้ย นะเวิร์มฮูดรับไม่ได้เนี่ย ใกล้ขนาดนี้ ไก่บ้าเกือบจะกลางสนามแล้วเนี่ย ผมว่าเวิร์มฮูดรับไม่ได้ นั่นไงบอกอะ มันใช้เนี่ย เออ
เอาคืนกลับมาได้บ้างหรือเปล่านะครับ
มันก็กำลังจะหมดครึ่งแรกกันแล้วเออขอตัดมาต่อมาต่อกัน ต่อนอนแป๊บนึง ท่าเดิมอ่ะ แล้วมันก็แย่งออกไปได้เราก็สไลด์ไง เราก็ เราก็เนี่ย เราก็ชาร์จผม เราชาร์จใกล้เสร็จนะครับ แง่พอดีท่ามันก็แย่งเราไม่ได้ครับ มันก็นี่ มันก็วิ่งไปแล้วมันก็โดนเราสไลด์มันก็สไลด์กัน โอ้โหมันจะสไลด์เลยนะแล้วมันก็ส่ง มันก็ส่งให้อ้วนไปอ้วนนะรับไปได้อ้วนก็โอ้ไขมันเยอะ เออใช่มันดูท่าของคนนี่มันนะ เป็นท่ารูปหัวใจอ่ะ เอาไม่ใช่อ่ะ ก็ยิงมาแล้ว ท่ายิงบอลศูนย์หก ท่าทำต่อด้วยแอลฟาครับ โอ้ไม่รู้นี่ไม่น่าตัดมันก็โอเคท่านี้เดี๋ยวมาดู โอ้โหรับได้ มันก็ส่งลูกไปให้แน่ ก็สไลด์ฟาว มันก็ใช้ท่าเดิมอ่ะ แล้วส่งมันให้เบต้าเบ เซนบูจินเฮ้ยมันเอามาจากคนเตี้ยๆที่มันอยู่ใน lnazuma แต่พอตอนโตมันมันก็ตัวเท่า เนี่ยที่ผมบอกพยัคฆ์คำลนอ่ะ มันยิงมา เราก็ ไว้ไว้แบบนี้ไปก่อนแล้วกันเพื่อความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัยเราดูรับ เอ้ยนี่รับได้ ตัดเดี๋ยวมันเบื่อวิดีโอแบบไม่ไม่พอผมเลยการแข่งขันนี้มันต้องไม่พอแน่นอนเลยแล้ว ก็งูวีทูต่องูวี โกใช้อะไรครับ เอ้ย ผมนี่อาปากค้างไง เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ คือเบต้ามันเตะแล้วก็สานักบังไว้สานักก็วิ่งมันก็บัก ไม่บักเดี๋ยวมันกระตก มันจะแย่งอะไรแล้วนะ เฮ้ย นี่ซานะกลับไปได้ ซานะก็ให้ให้ให้ เห็น มันก็ยิงนะมันก็แค่นี้แล้วมันเนี่ยเนี่ย แอลฟาแอลฟาแลกตามูบินแกมมาเออที่ไหนลืมพูดชื่อนี้ แกมมาแลกตามูบินรู้จักไหม ถ้ายิงลูกบอลศูนย์เอ้ยสิบสามเดียวว่ามาศูนย์ศูนย์เดี๋ยวมันใช้อะไร ใช้ในรับนะครับมันจะรับได้ปะ ตับดา มันก็ส่งซานักรับไม่ได้มันก็เนี่ย อืม เฮ้ยท่าอะไรไม่เคยเห็นเลย เฮ้ยเฮ้ย อ๋อไอหลุมหลุมดำดำเซฟ ถึงคาแล้วมา ถ้ารับลูกบอลศูนย์เจ็ด โอ้โห ตังเราก็ได้ลูกบอลมาเฮ้ยมันมันไกลเกินไหมลูก แล้วก็ชาร์จท่าเดิมต่อ ถ้ายิงลูกบอลศูนย์สาม ยิงมา โอ้ใช้แล้วครับเวิร์มบูทอีกแล้ว อีกเดิมแล้วก็ ผมที่ผมตัดเพราะการแข่งขันเดี๋ยวมันต้องนานแน่ๆยาวแน่ๆเพราะผมเอาแต่ยิงไง ผมต้องเน้นไม่เออ สานะเอ้ย เออก็ท่าเดิมอะ ท่าเดิมหมดอะ ไอ้นี่ก็ท่าเดิม เออดี เออ เดี๋ยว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  ไป เซนซี่ดิดัตทู ยิงมือเปล่ามา ชาร์จครับชาร์จ ขอให้ทันขอให้ทันขอให้ทัน เอาฟากันมากันมา มันก็ยิง เดี๋ยวรอมันใส่ก่อน อันนี้ก็คงรู้ใช่ไหม เออโอเคแล้วผมก็เพิ่มพลังกูใช้แล้วครับท่าเดิม เข้า มันก็นี่แหละ มันก็ฟ้าวิ่ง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 ต่อไปอย่าอึ หืม วิ่ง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 ต่อไป ซ้ำ ก็ท่ากันเดี๋ยวก็ส่งให้เบต้าเบต้าก็นี่มันก็ส่งให้ซานะก็สไลด์ ไอฉากมันไม่ค่อยสนุกหรอกโอเคต้องรอ ชาร์จได้ครับเลเวลสอง ท่ารูปหัวใจใช่ไหมเออ เนี่ยที่สภาพผมจะให้ดู ท่ายึกบอลศูนย์แปดยิงแล้ว มือเปล่าประการมือเก่าทวนประการ รอมาจะหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว แล้ว